ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่ง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องปกติ หายไปจากโลกใบนี้ โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน นี่คือโลกสมมุติของคนแซ่หล่อ และวันนี้เราจะลองคิดดูกันว่า ถ้าเครื่องบินทุกลำต้องจอดพร้อมกัน โลกจะเป็นยังไง ลองนึกภาพตามง่ายๆครับ เช้าวันหนึ่ง คุณได้ยินข่าวสั้นๆว่า เที่ยวบินทั้งหมดถูกยกเลิก ไม่ใช่พายุ ไม่ใช่โรคระบาด แต่เป็นการหยุดบินทั้งโลกพร้อมกัน ในชั่วโมงแรก หลายคนยังไม่รู้สึกอะไรมาก แค่แผนเดินทางพัง แค่ตั๋วต้องเลื่อน แต่ไม่นานโลกเริ่มรู้ว่า เครื่องบินไม่ใช่แค่เรื่องท่องเที่ยว สนามบินเงียบลง จอ flight board เต็มไปด้วยคำว่ายกเลิก เมืองที่เคยคึกคัก เริ่มเงียบ ท้องฟ้าที่เคยมีเส้นขาว กลายเป็นท้องฟ้าโล่งอย่างที่ไม่คุ้นตา การเดินทางไกลกลายเป็นเรื่องยากทันที จากข้ามทวีปในไม่กี่ชั่วโมง กลายเป็นหลายวันหรือหลายสัปดาห์ โลกไม่ได้ใหญ่ขึ้น แต่ไกลขึ้น การค้าระหว่างประเทศสะดุด สินค้าบางอย่างต้องบินเท่านั้น ยา อุปกรณ์แพทย์ อาหารสดบางชนิด เมื่อไม่มีเครื่องบิน ความเร็วของโลกลดลงอย่างเห็นได้ชัด ธุรกิจที่เคยพึ่งความเร็วต้องหยุดคิดใหม่ ไม่ใช่ว่าของไม่มี แต่ไปไม่ถึง ความเชื่อมโยงของโลกเริ่มหลวมลงทีละนิด ในด้านหนึ่ง โลกดูสงบขึ้น เสียงเครื่องยนต์หายไป มลพิษลดลง ท้องฟ้าชัดขึ้น ธรรมชาติเหมือนได้พักหายใจ แต่ในอีกด้านหนึ่ง มนุษย์เริ่มรู้สึกอึดอัด เพราะเราคุ้นเคยกับโลกที่ไปถึงกันได้เร็ว เมื่อความเร็วหายไป ความอดทนกลายเป็นทักษะจำเป็น ครอบครัวที่อยู่คนละประเทศต้องรอ นักเรียน คนทำงาน คนป่วยที่ต้องพึ่งการเดินทางทางอากาศ ต้องหาทางใหม่ โลกยังหมุน แต่หมุนช้าลง เครื่องบินไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือตัวทำให้โลกใกล้ เมื่อมันหายไป เส้นแบ่งระหว่างประเทศกลับมาชัดขึ้นอีกครั้ง มนุษย์เริ่มวางแผนระยะยาวมากขึ้น ไม่เดินทางเพราะอยาก แต่เพราะจำเป็น การพบกันหนึ่งครั้งมีความหมายมากกว่าเดิม โลกที่ไม่มีเครื่องบินไม่ใช่โลกที่พัง แต่มันคือโลกที่ต้องคิดก่อนเคลื่อน และต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ใกล้กันเท่าที่เคยคิด คำถามสุดท้ายอาจไม่ใช่ว่า โลกที่ไม่มีเครื่องบินจะอยู่ได้หรือไม่ แต่คือ เมื่อความเร็วหายไป เราจะยังรู้สึกว่า โลกใบนี้เป็นที่เดียวกันเหมือนเดิมไหม